ับสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศมินิเขาสู่ช่องยิงลิชาลาฟคือเก่าเด้อจ้ะมินิชาวยิงลิชจะมาเห็ดเมนูมกปลาทุกคนนี่ชาวยิงได้ปลาได้ปลาขมานมาทุกคนนี่ปลาข้ม้วนชาวยิงสีมกเนาะปลาที่ชาวยิงสีมามกมันมีแต่ปลาข้ม้วนทุกคนชาวยิงก็สีมาใสผืนเนาะหย่านผืนคงใสใสแล้วเราก็จะขี่ไปมกมกืบ่ายเขาหอนห้อนเนาะทุกคนพิเศษ บรอกินหมกปลามานันหนีเต้หึ่งๆหน่องตกสึกก่อน,นก,ก็บ่ได้ตกศุกนี่ถ้ายิงเลยมาหมกกินเอ้าหนุ่มคนทะยิงใส่ไก่ทะเหลี่ยมเลยหน้องใส่ปลาเตียงใบหมกกว่าขึ้อยากกินหมกปลาห<อ>มกสะพายอีตู่หอมๆคือสิบแสบ อันคนนี่ก่อนนะวันนคนิงส่แล้วถ้ายงจตอาตู้ไปลงแล้วก็มกพน หอมหอมคนเปตูนกันเลยคนอาคามลงเส็ดที่ช่มสมเลยจังหน่อยแล้วก็อรุดดีลงจังหน่อยหน่อยอรุดดีลงจังหน่อยหมักลายเสีดลาย

คุบบ้ายัหไงกูหัวชิดนั่นแหละปันูหัวชิดนั่นแหละได้เร้วงได้แร้วได้เร้วได้แร้วได้เร็วได้เร็่ เป็นน้ำเองหละก็อันนี้มีตรงนีนี่ทุกคนมกป่าจริงกรชิบปห้มกเลยนะบมันนี่ทุกคนนี่คือมกป่าของสาวหญิงเด้อทุกคนหลังจากมกแล้วจะยิงก็ชิบพายอ่อนอ่อนแล้วมาข้างไว้แนวนี้ทุกคนมาข้างไว้แล้วกันผลแหละผลชุกผลแ่งชิ้ได้เอาออกมาแล้วทุกคนสจะยิงกระชิบป่าเนี่ยจะยิงไปหาใหญ่งวงซะก่อนจะสาวมันยังมันใหญ่เขางัวพี่น้องเอ้ย พันเห็ดพันอ่อนๆขันพันแห้งมะยัานเพิ่นนั้นใหม่ใหม่ใบตองพี่นอ้องพันเห็ดพัน,อ,นพอ่อนๆนะครับตัวถเพิ่นตับมะฮงกันก่อนจุเพิ่นปลาถากินหมกปานจะไปกินหมกปานมาข่อยเบ <c oughs> าเพิ่นว่าโอ้าจับจับประจักษ์ของแซ <c oughs> ่บป้าตะพี่น้องเบิ้งเพิ่นว่ะนี่นะของแซ่บเพิ่นพี่น้องมะฮงกับเส้นบ้ากใหญ่ๆตับมะฮงค่ะพูนแ <c oughs> นวแซ่บสวีสลอยเบอเบยเพิน่นว่า ของแสบของแสบมาเด้อคนของแสบพันกระพรูมักเนาะพี่น้องแต่ชาวยิงนะกินบได้กินนำ้ำคาวบดนะ้เนาะก็เลยเบิ่งเดจอยผิ่นกินมาแต่ยามตงุงมาแต่ยามตุงงล้ะกันมากินเขานี่ทุกคนนี่คือมกปลาของชาวยงิงผึ่นกินตำมหุงแต่ชาวยงิงสิถากินมกปลาเพราะว่าอยากกินมกปลาเนาะทุกคนกำลังผุดออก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 ,ออก,ออกนหน่อยก็คือสิได้กินเลยเนาะพี่น้องนิหวเขาแห้งเลยตัวนี้ บะเบยฉลอยสว่านสวีชุ่มพลปฐากินชุ่เพิ่นกินตำก่อนทุกคนอท,ท่วนทวนหอมห้อยๆแล้วทุกคนจังหน่อยก็ะิ่ดเลยเอามากินแหละเพราะว่าหิวข่าวแล้วทุกคนหิวแหงแล้วไผกะสิเบิดปลาอะไรแหละลคือสิชุกเลยเนาะพี่น้องชุกแล้วพี่น้องเพราะกดผลจะเปื่อยไย หอ,ออย้ีเดทุกคนนี่คือหน้าตาของหมกปลาสาหยิงนี่ทุกคนนี่เด็กคนหมกปลาของสาวยิงสุกแล้วเด็กคนห่อนรวยถ้วย เขียนเห็ดเชงาเงาอยู่ทุกคนเพอบาดเชายิงเห็ดไผอ่อนๆปลาทุกคนมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้วเชายิงเด้อมีมกปลาปลาปลาข้ามนาะทุกคนปลาข้ามนปลาข้ามปลาซิวเนาะผสมกันใส่หอมผักตูแล้วก็ใส่สมมะขามทุกคนเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้วเชายิงเด้อแต่บางหุ่นกับเบิร์ตตอนนี้ยังคงเจ้งเองพอดี่ยแบบโหปวดท้องแบบที่จ่าิ้นะมาเด้อทุกคน ไปยิ้มาต่อเลยนะย้มต่อมามามากินรอเต่อดเอ้าก็ตีนอ่ะอืมให้ตีนนะที่ยิ้มตีนมาถึงทีเนากล้มบอลลนหน่อยนี่ดัมกดีดดอโอ้ดีเซเลย่มันเ็นอะไรไม่ตกทีนี้เราถายนูน่นยค้าสินหายใจอะไรอ่า มาเชิมหมดมาเด้อทุกคนมาเช็ขาาดูยิงมวยกันะการาเชยิงเด้อจาเมื่อกันมาค่ะอธิบายหมดถูกพราะว่าเขายิงมักบ่ายเ้ื่องอะไรดีจะทุจรังหรือสีเข้มนะคุณหมอเบอรนี้ถูกบเวยบุรีบ๊วยจิ่น้อง ใบฟ้าใบแล้วคือขบายมีเป็นใบเขาไม่บยเข้ายฟ้าขาคุยคุอีกแน่ขบายเป็นไคบายเป็นได้อ๋อตใหญบ้างขบายขานบานง เนื้อสิบ่ายอะทัชบิ้นเนี่ยไปเราจะจบจักกันอะไรเี้ยไอ้ดิจ้าเอาพ้าี

แล้วปั่นแลน้วก็ไปพี่น้อยังเดียวแต่ช่อยิงจริงคนเดียว <c oughs> ไในปั่นพลายปั่นมันแล้วก็ไป <c oughs> เราโอเคเนาทุกคนบันนี้เาอยิ่ปุนก็กินข้าวแล้วแล้วอิ่มหฮงเฮง่นพอหวแเฮงเฮงนะตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วทุกคนถามให้มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนผู้ผ่านคลิปนกคนแล้วเป็นอะไคลิปนี้ก็จ๊าบสวัสดีแล้วสวัสดี